สวัสดีครับ ใน EP นี้เนี่ยนะครับเราจะมาสอนวิธีการทำ Content Marketing นะครับ ปัญหาของการโพสต์ และเคล็ดลับในการยิงแอด จะมาเผยให้ใน EP นี้นะครับ แล้วก็จะทำเป็น story ยาวไปหลาย ๆ EP นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ แล้วก็คุณกำลังทำออนไลน์อยู่ อย่าพลาดนะครับ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อ ๆ ไปนะครับ อ่ะโอเค ใน EP นี้เนี่ยนะครับ ตอนแรกเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการซื้อของลูกค้าก่อนนะครับ นั่นก็คือเรียกว่า Customer Purchase Funnel นะครับ ก็คือเป็นกลวยนะครับ กลวยดึงกลุ่มลูกค้าเข้ามานะครับ แล้วก็มีกระบวนการซื้อยังไงนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ตัวที่เราเห็นว่าเป็นแม่เหล็กเนี่ยนะฮะ เราจะเป็นเรียกว่าเป็น lead magnet ก็คือเป็นตัวที่จะดึงดูดลูกค้าเข้ามาในกลุ่มของเรา จะเห็นว่านะครับ โดยปกติเนี่ยลูกค้าจะมีอยู่กระจัดกระจายทั่วไปหมดเลยนะครับ ก็ แต่ว่านะครับในรูปแบบของ Content จะเป็นตัวคัดกรองกลุ่มลูกค้าของเรานะครับ เพื่อที่จะให้เข้ามา ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจแบบไหนอยู่นะครับ ตัว Content หรือว่ารูปแบบของโพสต์ รูปแบบของวิดีโอ รูปแบบของคลิปเนี่ย จะเป็นตัวคัดกรองลูกค้าเข้ามาหาเรานะครับ ซึ่ง การโพสต์ออกไปปกติเนี่ย อาจจะยังเข้าถึงลูกค้าได้ไม่มากพอ เพราะฉะนั้นนะครับกระบวนการยิงแอด นะครับการยิงแอดโฆษณาก็จะช่วยให้เข้าถึงลูกค้ากว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการแรกนะครับ คุณมีหน้าที่ที่จะทำรูปแบบโพสต์ทำ Content เพื่อที่จะเอาลูกค้าเข้ามาในกลวยนะครับ กระบวนการนี้เราเรียกว่าเป็นการสร้าง lead magnet ก็คือดึงลูกค้ากลุ่มที่มีความสนใจในสินค้าในบริการของเราเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อดึงดูดเข้ามาด้วยความสนใจแล้วเนี่ยกระบวนการต่อมาคือนะครับสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกนะครับลูกค้าอาจจะเห็นคุณรู้จักคุณนะครับ แต่ยังไม่ได้มีความน่าเชื่อถือนะครับเขาก็ยังจะไม่ซื้อจากคุณนะครับ คือ เราขายความน่าเชื่อถือขายความไว้วางใจว่างั้นเถอะถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าเนี่ยนะครับลูกค้าก็ต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดเป็นบริการนะครับเป็นคอร์สออนไลน์หรือเป็นว่าธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือก่อนนะครับว่าธุรกิจตัวนั้นนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้นะครับ เมื่อเขามีความน่าเชื่อถือนะครับเขาก็จะตัดสินใจซื้อของเขาเองนะครับตัวกระบวนการตัดสินใจตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเร่งกระบวนการได้มากขึ้นเนี่ย คุณก็ใส่โปรโมชั่นเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาที่โพสต์เนี่ยบางตัวมีโปรโมชั่นนะครับแต่ว่าลูกค้ายังไม่รู้จักคุณยังไม่มีความน่าเชื่อถือในตัวคุณหรือแม้แต่สินค้านั้นๆเนี่ยมีโปรโมชั่นแจกฟรีแจกชุดทดลองฟรีลูกค้าก็ยังไม่มีความสนใจนะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้เชื่อมั่นไม่ได้เชื่อถือคุณมากพอ นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า เขามีกระบวนการความน่าเชื่อถือเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับโปรโมชั่นต่างๆจะเป็นตัวกระตุ้นในการตัดสินใจของเขาให้เขาซื้อได้เร็วมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจงมองภาพตัวนี้ให้ออกนะครับก็คือมองให้เป็นรูปแบบของกลวยเข้าไว้นะครับยิงโฆษณาใช้งบเยอะกลวยของคุณก็ยิ่งจะกว้างมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่ากลวยของคุณแคบสอบลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ลูกค้าก็จะซื้อน้อยนะครับหน้าที่ของคุณก็คือว่า ยิงหาลูกค้าให้กว้างนะครับแล้วก็ทำปากกลวยทำก้นกลวยตรงนี้ให้กว้างตามนะครับมันก็จะทำให้คุณนะครับคุ้มกับการโฆษณาที่ยิงไปนะครับนั่นก็คือกระจายไปมากแล้วก็ซื้อมากนะครับสัดส่วนก็จะเป็นประมาณนี้ครับอาจจะเป็น100คนนะครับแล้วค่อยๆตัดสินใจซื้ออีกประมาณสัก 20-30 คนอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น คุณที่กำลังจะโพสต์ขายสินค้าหรือว่าจะเป็นการยิงแอดโฆษณาอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมจะให้เคล็ดลับไปนะครับมีคาถาอยู่ว่านะฮะ Content ต้องตรงใจนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำ Content เนี่ยเราต้องวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าของเราก่อนว่าเขามีความต้องการอะไรเขามีปัญหาอะไรที่เราจะไปขายหรือจะไปแก้ไขวิธีแก้ปัญหาให้กับเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่อง Content เนี่ย มีผลต่อการยิง ad ถึง 55% แปลว่าเกินครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักส่วนใหญ่จะอยู่ที่รูปแบบของ Content ไม่ว่าจะทำภาพวิดีโอทำภาพกราฟิกหรือการเขียนแคปชั่นพวกนี้นะครับจะอยู่ในหมวดนี้หมดเลยนะครับอันที่2ก็คือว่าการยิง ad ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับมันก็จะเป็นตัวช่วยนะครับทำให้เข้าถึงลูกค้าและก็มีผลต่อการ success ของโฆษณาหรือของโพสต์นั้นๆประมาณ 30% นะครับส่วนที่เหลือนะครับ อีกประมาณ 15% เป็นความถี่ก็คือ เห็นซ้ำๆเห็นบ่อยๆนะครับมันก็จะทำให้เขาเกิดการกระตุ้นนะครับแล้วก็อยากที่จะคลิกเข้ามาหาเรานะครับอันนี้คือในรูปแบบของ การ ยิงโพสต์หรือว่าการทำ Content นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรายิง ad ไปแล้วไม่ได้ตามเป้าหมายเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณจะต้องกลับมาดูก็คือว่ามาทวนดูอันแรกเลยนะครับ Content มันน่าสนใจไหมสำหรับกลุ่มนี้นะครับตรงกลุ่มกับเขาไหมเราสื่อสารข้อมูลได้ดีพอมากไหมนะครับ ก็มาทบทวน3ข้อนี้นะครับ แล้วก็นะครับสิ่งสำคัญอีกเรื่องนึงก็คือว่าความถี่เนี่ยนะครับก็คือการเห็นซ้ำๆเนี่ยนะครับความถี่เป็นหัวใจ1ใน3ของการทำแอดโฆษณานะครับในการที่จะทำให้ปิดการขายได้นะครับ ซึ่งเฉลี่ยแล้วนะครับลูกค้าจะต้องเห็น โพสต์นั้นๆหรือว่าสินค้านั้นๆเนี่ยประมาณ 5-10 ครั้ง เขาถึงจะมีการตัดสินใจซื้อนะครับเพราะว่าเห็นครั้งแรกมันก็เลยเหมือนกับว่า ยังไม่รู้สึกอะไรนะครับแต่ว่าเห็นสักตั้งแต่5ครั้งขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มรู้สึกอยากรู้อยากเห็นแล้วนะครับก็จะคลิกเข้ามานะครับเว้นแต่ว่านะครับโพสต์นั้นๆเนี่ยจะไม่น่าสนใจเลยนะครับอะไรก็ไม่รู้ยุ่งเหยิงไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของสินค้าแล้วก็ราคาของสินค้านั้นๆด้วยนะครับเราอาจจะใช้ ad ตัวเดิมยิงเข้าไปหรือว่าใช้ ad ตัวใหม่กระตุ้นเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเปลี่ยนความเข้าใจใหม่นะครับสำหรับคนที่ทักมาบอกว่าเนี่ยลูกค้าไม่มีเลยช่วงนี้สอนวิธียิง ad หน่อยแนะนำวิธีการยิง ad หน่อยนะครับ Ad มีหน้าที่ทำให้คนเห็นเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทำให้คนซื้อนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด Content คุณห่วยนะครับ Content คุณดูไม่ดี คุณทำภาพไม่เป็น แต่งรูปไม่เป็นทำวิดีโอไม่เป็นเนี่ย มันก็ไม่น่าซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นคนซื้อเขาก็จะไม่ซื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมองภาพรวมตรงนี้ให้ออกนะครับ ไปทวนนะครับว่าทำไมคนถึงซื้อนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ